ก่อนอื่นก็กล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ FC เพชรแสงตะวัน Jo2 เนี่ยนะคะ คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของพ่อหัวหน้าวงนะคะพี่น้อง มื้อวานนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เพิ่นได้เฮ็ดการกุศลนะคะพี่น้อง นั่นก็คือเพิ่นได้ไปร่วมนะคะ บอสโจเพิ่นได้ไปร่วมกับพี่ไทย พี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะคะพี่น้อง หรือพี่เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังเฮ็ดโครงการนะคะ สร้างบ้านหลังที่สองนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นบ้าน เป็นเรื่องราวของบ้านสุข บ้านสุขสุดท้ายนะคะ นี่คือโครงการของเพิ่น ว่าต่อไป บอสโจเองก็มี เอิ้นว่ามีศรัทธา มีความตั้งอกตั้งใจที่จะไปร่วมกับพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะคะ กับพี่ไทยนะคะพี่น้อง นั่นก็คือได้ไปร่วมวิ่งการกุศลพี่น้องเอ้ย บอสโจบ่น่าจะเกิดขึ้นกับเราเลยนะคะพี่น้อง ลาวบอกว่าลาวตื่นขึ้นมา ลาวบอกว่าเจ็บคิงเลยบาดนี้ว่าซั่น สิบ่ได้เจ็บคิงจั่งใดพี่น้อง ปกติแล้วเขาก็ต้องมีการวอร์มซะก่อน แม่นบ่ล่ะ เหมือนเขาจะไปวิ่งมาราธอนเนี่ย ตามสูตรตามกติกาแล้วจะต้องมีการซ้อมจากระยะจักกิโล สิแล่นจักกิโลก็ต้องซ้อม แม่นบ่ล่ะพี่น้อง แล้วก็ต้องซ้อมล่วงหน้าหลายกว่ากิโลที่สิแล่น ตามที่ได้ยินมาว่าลูกสาวก็มักแล่นเด้ ลูกสาวก็สิบอก ถ้าสิไปแล่น 100 เขาเอิ้นว่าหยัง 100 เมตร โอ้ บ่แม่น ส่วนสิไปแล่น 3 กิโลจั่งซี้ แม่นบ่ล่ะ ก็ต้องซ้อมแล่นไปฮอด 5 กิโลพุ้นเด้ แต่ก็ต้องเริ่มต้นจากลองวิ่งก่อนไง ลองวิ่งก่อน แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ลองวิ่ง 1 กิโล 2 กิโลซะก่อนเด้ ต้องค่อยขยับเด้ แต่ว่าส่วนบอสโจนี่ <laughs> บ่ได้แล่นจักเทื่อ พี่น้อง คาดการณ์ว่าน่าจะลิ้นห้อยนะคะพี่น้อง เป็นกำลังใจบอสโจคือเก่า เพิ่นเฮ็ดเรื่องราวของการกุศลพี่น้อง จ่มว่าเจ็บคิงเด้อบาดนี้ว่าซั่น เอาก็เป็นกำลังใจให้บอสโจก็แล้วกันนะคะพี่น้อง และที่สำคัญเพิ่นก็ยังโพสต์อีกเด้ว่าไหวอยู่ ไหวอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า บอสโจสู้สุดว่าซั่น วิ่งการกุศลกับพี่บิณฑ์ พี่เอกชัย บรรลือฤทธิ์ครับว่าซั่น สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นได้ร่วมทำบุญ 10,000 คะแนนนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสมทบ แล้วที่นี่เรื่องราวของการวิ่งของเพิ่นนี่ เพิ่นสิตั้งต้นวิ่ง 1 เดือนเต็มพอดี สุดท้ายจะไปสุดอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี คาดการณ์ว่าถ้าแล่นไปเจอช่วงที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปนะคะพี่น้อง บ่ว่าจะอยู่จังหวัดใด คาดการณ์ว่าน่าจะเจอกันอยู่อุบลล่ะ เพราะเห็นลาวเว้าไว้ว่าถ้าไปเจอกัน เพิ่นสิเชิญพี่บิณฑ์กับพี่เอกพันธ์นี่ขึ้นเวที แล้วเพิ่นก็สิไปแผ่เงินกับพี่กับน้องเพื่อมาสมทบตรงนี้ว่าซั่น เพิ่นว่าพี่น้อง สุดยอดความคิดบอสโจดิ แต่ว่าลาวนำร่องก่อน 10,000 คะแนน สุดยอดนะคะพี่น้อง ในการแล่นไปนะคะพี่น้องก็สิมีช่วงพักเนาะ ไปพักอยู่ที่ตลาดนะคะพี่น้อง เพิ่นเองก็มาร่วมส่งอาหาร โอ้ย บอกเลยว่ามีการได้รับการต้อนรับเยอะแยะเลยนะคะ สำหรับโครงการนี้นะคะพี่น้องท่านใดที่อยากจะร่วมสมทบนะคะ ก็ติดต่อไปได้ เอ๊ะ เพิ่นได้บอก เดี๋ยวค่อยจั่งใดก็ค่อยติดต่อกันอีกเทื่อหนึ่งนะคะพี่น้อง ติดต่อเข้าไปในโครงการก็แล้วกันนะคะ โครงการบ้านสุขสุดท้ายนะคะพี่น้อง ของพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะคะพี่น้อง อันนี้คือเสิร์ชเข้าไปแล้วก็จะเห็นโลดดอกนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่เพิ่นวางงบประมาณไว้ 20 ล้านคะแนนว่าซั่นนะคะพี่น้อง ตามที่ได้ศึกษานะคะพี่น้อง ได้ลำดับเข้าไปเบิ่งนะคะพี่น้อง หลังจากเสิร์ชเข้าไปว่าบ้านสุขสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นโครงการหลังที่สองนะคะพี่น้อง ซึ่งหลังแรกนะคะพี่น้อง เพิ่นเองก็ได้เฮ็ดไว้แล้วนะคะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วอยู่ที่ตำบลไทรน้อย ไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะคะพี่น้อง นั่นคือหลังแรก ส่วนหลังที่สองเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดอยู่ที่สระบุรีนะคะพี่น้อง ให้บอกว่าพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นี่ลาวเองบอกว่าเฮาสมทบเข้าไปก็ได้บุญร่วมกันโลดเด้พี่น้อง บ่ว่าจะเป็น 5 บาท 10 บาท 10 20 แล้วแต่ศรัทธานะแม่ค่ะพี่น้องนะคะ เชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ มาเว้าสู่กันฟัง นี่คือพ่อหัวหน้าวงเด้พี่น้อง ลาวบ่อยู่บ่เซาดอก บอสโจนั่นนะคะพี่น้อง ลาวบอก ลาวก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความรู้สึกที่อยากจะไปร่วมบุญหนึ่ง สองก็อยากไปฮู้จักกับพี่ไทยพี่ท็อปนำซั่นตั๊ว แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อทางหน้าก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการที่สิเฮ็ดการกุศลอยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญถ้าสมมุติว่าภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง ฮอด 1,000 ล้าน คาดการณ์ว่า 50 ล้านคะแนน ก็น่าที่จะมีส่วนที่จะแบ่งไปในเรื่องราวของการกุศลที่ร่วมกับพี่บิณฑ์ บ่ว่าจะเป็นโครงการใดๆ หลายโครงการเด้พี่น้อง เรื่องราวของโครงการสร้างบ้านบุญสุขนี่ก็คือเป็นเรื่องราวของอัน เอิ้นว่าเป็นบ้านพักคนชราที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ พี่น้อง พี่บิณฑ์ลาวจะออกซอยเบิดซุแนวนะคะ ทั้งบ่ว่าจะเป็นคนป่วยติดเตียง คนที่บ่ได้มีที่พักอาศัยจั่งใดนะคะ ติดต่อไปได้นะคะ พี่น้อง และที่สำคัญก็คือบ่ว่าจะเป็นนี่เพิ่นจั่งบ้านหลังแรกนี่เพิ่นก็แบ่ง เพิ่นก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 63 ว่าซั่นพี่น้อง บนเนื้อที่ 7 ไร่นะคะ 1 ไร่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นบ้านพักคนชรา ส่วนอีก 2 ไร่ก็เอาไว้เลี้ยงโคกระบือที่เพิ่นไถ่ชีวิตมา เห็นบ่คะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ พี่น้อง ที่เป็นโครงการของพี่บิณฑ์ ของพี่ไทยนะคะ ของพี่เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์นะคะ พี่น้อง และคาดการณ์ว่าอนาคตนะคะ พี่น้อง บอสโจเองเพิ่นก็ได้นำร่องไปแล้วนะคะ สำหรับรอบนี้ 10,000 คะแนนนะคะ พี่น้อง จั่งใดก็เชิญชวนพ่อๆแม่ๆ FC นำนะคะ และที่สำคัญก็คือ บอสโจเพิ่นเองก็บ่ขาดเรื่องนี้นะคะ พี่น้อง เรื่องราวของการไปทำบุญ อย่างน้อยๆก็ให้คนได้ฮู้จักหลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่จะเฮ็ดให้ภาพยนตร์คายอ้อของเฮายาวๆไปนะคะ พี่น้อง ประมาณนั้นล่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีมาเว้าสู่กันฟังประมาณนี้นะคะ พี่น้อง ขอบคุณสู่ผู้สู่คนก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ และที่สำคัญก็อย่าลืมนะคะ หากว่าจะสนับสนุนทางช่องก็กดซุปเปอร์แตงส์นะคะพี่น้อง หรือว่าซั่นก็เข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มสมาชิกช่องก็แล้วกันนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน APJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ APG APG โอ้ APG ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ